แอนจักรพงษ์คือใครทำไมหลายๆคนถึงเรียกว่าแม่แอน เจ๊แอน แอน JKN คือใคร วันนี้ครับทนายรณรงค์จะมาวิเคราะห์เจาะลึก ให้ฟัง เพราะว่า ผมกับคุณแอนเนี่ยเคยมีประเด็นกันมาก่อน ถ้าย้อนกลับไปนะครับเป็นเรื่องราวในสมัยที่ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยนะครับ พาผู้ที่ลงทุนกับหุ้นกู้ของ JKN ไปร้องเรียนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ อันนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ JKN เนี่ยเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็มีคุณแอนจักรพงษ์สตรีข้ามเพศเนี่ยเป็นผู้บริหาร ในระหว่างการบริหารเนี่ยปรากฏว่า เธอก็อาจจะขาดสภาพคล่องหรือต้องการที่จะระดมทุนเพื่อลงทุนเพิ่ม ปรากฏว่าในการลงทุนเพิ่มเนี่ย ก็จะมี2แนวทางหนึ่งก็คือกู้จากสถาบันการเงิน ซึ่งดอกเบี้ยก็จะเป็นดอกเบี้ยของสถาบันการเงินกับ2ปล่อยหุ้นกู้และมีการชำระคืนตามกำหนดโดยดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะต่ำกว่าธนาคารแต่สูงกว่าการกู้ยืมกันเองธรรมดาแน่นอน และความเสี่ยงมีน้อยเนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นักลงทุนก็อยากได้ดอกเบี้ยอยากได้ดอกเบี้ยจากหุ้นกู้ ก็ระดมกันมาซื้อ ผมจำไม่ได้ว่ามูลค่าที่ นักลงทุนระดมไปเนี่ยมันกี่พันล้านบาท บางคนก็บอก 6,000 ล้านบาทถ้าเอาข้อมูลว่า 6,000 ล้านบาท แต่ 6,000 ล้านบาทนี่ยังอาจจะยังไม่ใช่ยอดสุทธินะ มันอาจจะมียอดค้างชำระจากการส่งตรงนั้นตรงนี้คือ JKN เป็นบริษัทที่ขายสินค้าใช่ไหมครับเมื่อขายสินค้ามันก็จะต้องมีจังหวะจะโคนที่ว่า ขายแล้วเก็บเงินจากลูกค้าคู่ค้าได้แค่ไหนอย่างไรบ้าง คือถ้าขายอย่างเดียวแต่เก็บเงินไม่ได้มันก็จะเกิดการขาดสภาพคล่อง ทีนี้องค์กรที่คุณแอนเคยบริหารเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข่าวซุบซิบนินทาออกมาเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆที่ เจ้าหนี้หรือว่าผู้ค้าที่เป็นคู่ค้ากันเนี่ยอาจจะรายย่อยๆเนี่ย ไปแจ้งความ เพื่อจะได้ขอให้ทางบริษัทเนี่ยชำระยอดหนี้กันสักทีไอ้ตรงนั้นเป็นกระบวนการบริหารเขา จ่ายช้าจ่ายไวเป็นเรื่องของกระบวนการบริหารเขาแต่แก่นหลักๆเลยเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากไปยื่น DSI ก็มีการไปยื่นถึงนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับเราก็ยื่นไปเพื่อให้มีการตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ยื่นไปที่กลต.จนสุดท้าย DSI เนี่ย รับคดีสอบสวน เรื่องนี้ และตลาดหลักทรัพย์ก็ ตรวจสอบเรื่องนี้ จนนำมาสู่ การเข้าสู่กระบวนการ ล้มละลายของศาลล้มละลาย ซึ่งอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการ แล้วก็มีผลทำให้คุณแอนจักรพงษ์เนี่ย ต้องหยุดเป็นผู้บริหารไปอีกหลายเดือน ซึ่งน่าจะประมาณ 4-5 ปีตามคำสั่งของกลต.
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคุณแอนจักรพงษ์เนี่ยทำไมเราถึงรู้จักก่อน เพราะว่าเราเห็นผ่านสื่อ ไปออกรายการดังๆ ไปออกรายการนู้นรายการนี้ ผมยังนั่งคิดในสมัยก่อนเลยนะครับว่าไอ้เศรษฐีเนี่ย เขาต้อง present ตัวกันขนาดนี้เลยเหรอ เพราะผมเห็นคนที่มีฐานะคนรวยๆอ่ะรวยแบบรวยล้นฟ้า เขาไม่ค่อยจะจำเป็นต้องไป present ตัวเองอ่ะแต่นี่คือพยายามนำเสนอตัวเองมากๆเลย ซึ่ง ผมแค่แปลกใจเท่านั้นเอง แต่เวลาที่ผมแปลกใจเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ผ่านไป อีกไม่นานเนี่ยนะครับ มักจะมีเรื่องตลอดเลย แน่นอนการปิด Instagram ที่มีการโพสต์อยู่ตลอดเวลา ก็ไม่ได้แปลว่าหลบหรือหนีไปไหนนะ แม้ปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยก็ตามไปอยู่ที่ต่างประเทศก็ตาม ถึงจะมีการแปรเปลี่ยนเงินเป็นสกุลคริปโตเคอเรนซีมีการไปขาย MUO ให้กับคุณลาอูบอกกับเมืองไทยว่าขายไป 42% แต่จริงๆแล้วขายไป 50% ก็เลยเป็นเหตุให้กลต.สั่งลงโทษนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตามกฎหมายเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายเนาะแต่ถ้าเป็นหนี้แล้วไม่มีจ่าย เมื่อเข้าสู่กระบวนการล้มละลายเมื่อไหร่ หนี้จะกลายเป็นศูนย์ทันที นั่นแหละครับ คนจะลงทุนในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็มีความเสี่ยงเนาะไปลงทุนหุ้นกู้ในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ ก็ยังโดนได้ ก็ต้องฝากถึงกลต.แล้วครับ คณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์ ต้องมีความเข้มงวดมากกว่านี้ เพื่อไม่ให้เงินของนักลงทุนเนี่ยสูญหายครับ ตอนนี้ก็มีคนทักมาหลังบ้านบานเลยนะครับ อ้าวเจ๊แอนหนีแล้วทำยังไงดี ผมว่ายังไม่หนีหรอก เดี๋ยวคุณแอนก็คงกลับมาแหละ